นิยายวายเรื่อง กฎล็อกหัวใจคุณพ่อลูกหนึ่ง ตอนที่ 16 เดทกับผมนะ ม่านหน้าต่างถูกเปิดเลิกขึ้นเป็นแถบเล็กๆ สายตาคมยืนมองแขกที่กำลังลากกระเป๋าขึ้นรถของชาวี หลังจากที่พวกเขาได้ยืนคุยกันอยู่ที่หน้าบ้าน หลังจากนั้นไม่กี่ชั่วโมง รถของชาวีก็ขับเข้ามาเพื่อรอรับพัดกลับไปที่บ้าน มือหนารีบปิดม่านในทันที เมื่อเห็นว่าพัดเงยหน้าขึ้นมามอง ชาวีเปิดประตูรถให้กับพัดพร้อมช่วยยกกล่องเก็บของที่เหลือของพัดขึ้นรถให้ด้วย แน่ใจนะครับว่าจะไปตอนนี้จริงๆน่ะ ชาวีเอ่ยถามอีกฝ่ายที่ตอนนี้สีหน้าดูไม่ค่อยจะโอเคนัก ครับ พัดพยักหน้า ครูพัดผมมีของให้อะครับ พี่ภูที่รีบร้อนวิ่งออกมาจากในบ้าน พร้อมกับถือกล่องเล็กๆมาด้วย ว่าไงพี่ภู พัดหันไปยิ้มให้ลูกศิษย์ของเขา ผมทำของขวัญให้ครูครับ อาจจะไม่สวย แต่เก็บไว้แล้วมันจะดีมากเลย ขอบใจมากเลยนะ เราก็ตั้งใจเรียนล่ะ ไว้มีโอกาสคงได้เจอกันอีก พี่ภูรีบโผล่เข้าไปกอดครูพัดของเขา เวลาที่ได้อยู่กับครูพัดทำให้พี่ภูรู้สึกอุ่นใจทุกครั้ง คล้ายกับว่าพัดเป็นผู้ปกครองของเขาอีกคนหนึ่ง ยิ่งไปกว่านั้นคือเป็นครอบครัวเดียวกันไปแล้ว แต่หลังจากที่ได้รู้ว่าพ่อของเขาจะส่งไปเรียนต่อที่เมืองนอก พี่ภูเองแม้จะไม่อยากไป แต่เพราะว่ารู้สึกว่าพ่อคงหวังดีกับเขามาก ถึงไม่ห้าม แม้ว่าเขาจะบอกพ่อว่าขอเรียนเกี่ยวกับศิลปะ ที่พี่ภูยอมพ่อง่ายดายแบบนี้ คงอาจเป็นเพราะว่าโรมพิธาเข้าโรงพยาบาลวันนั้น อีกอย่างเขาก็โตพอที่จะดูแลตัวเองได้แล้ว ไปเรียนต่อเพียงไม่กี่ปี อย่างน้อยพ่อเขาจะได้ภูมิใจ มหาวิทยาลัยในช่วงเที่ยง แต้มพูดสรุปการสอนในคลาสของเขาเสร็จสรรพ ก็รีบเดินออกจากห้องเขียนแบบ พอเดินออกมาได้ไม่ถึงไหน ก็เจอกับพัดที่ยืนโบกมือทักทายเขาด้วยใบหน้าที่อิดโรย ทำไมหน้าเป็นอย่างนั้นล่ะ ช่วงนี้โดนใช้งานหนักหรือไง แต้มจ้ำเท้ารีบเดินเข้าไปจ้องหน้าแสนจะหม่นหมองของพัด พูดมากจริง ฉันยังไม่ได้กินข้าวตั้งแต่เมื่อวาน เลี้ยงหน่อยสิ พัดพูดก่อนจะเอาหัวโขกไหล่เพื่อนไปหนึ่งที เป็นอะไรไป ช่วงนี้หายเงียบไปเลย แต่พอกลับมาก็เศร้ามากขนาดนี้ ในร้านอาหารไม่ไกลจากมหาลัยมากนัก ที่นี่เป็นร้านประจำของพัดและแตม แต่นานมากแล้วที่พัดไม่ได้มาทานที่นี่เลย หลังจากที่เขาลาออกจากการเป็นอาจารย์ในมหาวิทยาลัยแห่งนี้ พอได้กลับมาก็คิดถึงเหมือนกันแฮะ ลาออกแล้ว พัดแกมีเรื่องอะไรหรือเปล่า ทำไมไม่เล่าให้ฉันฟังเลยล่ะ โรงเรียนดีแบบนั้นนายลาออกทำไม แตมเอ่ยถามเพื่อนสนิทอย่างนึกเป็นห่วง เมื่อรู้ว่าพัดลาออกจากโรงเรียนสอนศิลปะเด็กนั่นแล้ว พัดส่ายหน้าก่อนจะเอามือขึ้นมาลูบหน้าอย่างเสียใจ ฉันแค่ทำเพื่อคนคนหนึ่งให้เขาสบายใจเฉยๆน่ะ แล้วสอนพิเศษก็ถูกเลิกจ้างกระทันหันแบบนี้ บอกได้ยังว่าเกิดอะไรขึ้น แตมยังอยากรู้เรื่องทั้งหมด ปกติพัดไม่ใช่คนแบบนี้นี่ อีกอย่างถ้าไม่สุดจะทนจริงๆ เพื่อนคนนี้ไม่ลาออกง่ายๆแน่ ฉันกำลังเสียใจจากผู้ชายคนหนึ่ง นั่นเป็นสิ่งที่พัดอยากจะพูด แต่กลับกันทำได้แค่ส่ายหน้า แล้วก็บอกว่าระหว่างเขากับโรมพิธานั้นมีเรื่องบาดหมางไม่ค่อยชอบขี้หน้ากัน แก้วน้ำเปล่าเต็มไปด้วยละอองความเย็นหยดลงบนโต๊ะ พัดยกแก้วน้ำขึ้นมาดื่มจนหมด หลังจากทานมื้อเที่ยงลงไปจนหมดไม่เหลือติดจานให้แม่ค้าเก็บทิ้ง แม้แตมจะมองเพื่อนทุกครั้ง เวลาเห็นอีกฝ่ายไม่พูดไม่จา แต่เขาเองก็ไม่อยากคาดคั้นอะไรอีก ถ้าอยากพักก็บอกฉันได้นะ วันเสาร์นี้ฉันว่าง แตมพูดด้วยความเป็นห่วง เขาทำได้แค่หน้าที่ของเพื่อน พัดพยักหน้า ในใจมันสับสนจนเกินกว่าจะเล่าเรื่องทั้งหมดให้แตมฟัง แต่เขาเหมือนผู้ร้ายที่อยากจะโกหกคุณตำรวจ ลึกๆแล้วก็อยากจะรับสารภาพให้มันจบๆ อยากจะหายไปจากชีวิตคนคนนั้นก็จริง แต่ก็ยังอยากสรุปเรื่องราวที่ผ่านมาให้ได้เข้าใจ อยากเดินหน้าต่อไปให้จนสุดทาง แม้จะไม่รู้ว่าปลายทางจะสิ้นสุดลงยังไง พัดอยากถามถึงเหตุการณ์ที่เป็นจุดเปลี่ยนของความรู้สึก ว่าทำไมหลายครั้งโรมทำให้เขารู้สึกแบบนั้น ไม่ได้คิดไปเองแน่ นั่นคือความจริงในความคิดของพัด ตึกสูงตระหง่านตั้งโชว์ให้ผู้คนได้มองเห็น และหลายคนคงคิดว่าเจ้าของตึกนี้คงร่ำรวยอยู่มากโข สิ่งที่พวกเขาคิดนั้นไม่เกินจริง เพียงแต่ทายาทตึกสูงกำลังจะกุมอำนาจสิ่งปลูกสร้างด้านหน้านี้ในอีกไม่นานแล้ว ชาวีเดินก้าวเท้าเร็วฉับๆด้วยรองเท้าผ้าใบสีอ่อน โดยรูปร่างไม่สูงโปร่งมากเท่าชายอื่น ทำให้อีกคนต้องวิ่งเร็วไปหาเจ้านาย ที่นั่งอยู่ในห้องทำงานเพื่อเตรียมการประชุม ประตูกระจกติดม่านกั้น ถูกเปิดเข้าไปอย่างรีบร้อน คุณโรมครับ ทำไมคุณถึงเพิ่งจะมาบอกผมเอาป่านนี้กันครับ ชาวีเอ่ยเสียงหอบตามแรงวิ่ง หลังจากที่เขาได้รับสายจากโรมให้จัดการเอกสารเรื่องของพี่ภู ทว่าหากโรมไม่เล่าความจริงให้ชาวีได้รู้ รุ่นน้องของเขาคนนี้คงเซ้าซี้จนเสียแผนหมดแน่ ดวงตาคมมองเสยลอดกรอบแว่นตาใส กรอบหน้าเอียงไปฝั่งขวาเล็กน้อย เรื่องนี้หากฉันบอกกับนาย นายคงห้ามให้ฉันส่งพี่ภูไปเรียนต่างประเทศแล้ว อีกอย่างคงจะคอยขัดฉันเรื่องของปฏิพัฒน์แน่ ได้ยินเช่นนั้น ชาวีก็ถอนใจเฮือกใหญ่ ใบหน้าชายหนุ่มลอบเลียริมฝีปากแห้ง ก่อนจะเดินไปนั่งลงบนเก้าอี้ตรงหน้าของโรม ถึงผมจะทำแบบนั้น แต่คุณจะยอมง่ายๆหรือไงครับ ผมเป็นแค่ลูกน้อง พูดอะไรไม่เป็นที่พอใจ ยังไงเจ้านายอย่างคุณโรมก็ไม่ให้ความสำคัญ แต่ที่คุณโรมทำไปเพราะว่ากลัวตัวเองจะใจอ่อนต่างหากล่ะครับ ชาวีพูดเหมือนเป็นเครื่องอ่านใจของโรมพิธา เขาทำให้โรมหลบตาไปได้แบบนี้ แสดงว่าเป็นอย่างที่เขาพูดนั่นแหละ โรมกำลังทำเรื่องที่มันสวนทางกับหัวใจ จึงรีบร้อนทำไปโดยไม่ปรึกษาชาวี ถึงแม้ว่าชาวีจะอ่านใจเขาออก แต่มาพูดเอาตอนนี้ ถึงอยากจะกลับใจ มันก็ไม่ทันแล้ว ความรู้สึกมันชัดเจนว่ารู้สึกยังไงกับพัด เรื่องสำคัญในตอนนี้ จึงไม่ใช่เรื่องที่ต้องมาทำตามหัวใจตัวเองแล้ว แม้จะต้องทำให้อีกฝ่ายเสียใจนะหรอ แน่ว่าโรมไม่คิดไปไกลขนาดที่ว่าจะทำให้พัดเสียใจแค่ไหน หรือว่าเกลียดขี้หน้ากันไป จนไม่เผาผีกันเลย ร่างสูงเอาแต่คิดในการต่อสู้ครั้งนี้ จะต้องไม่ทำให้ใครเดือดร้อนไปด้วย เอกสารเกี่ยวกับการเรียนต่อของพี่ภูถูกวางเอาไว้ให้โรม เมื่อกระดาษสำคัญเหล่านี้ เตรียมการไว้เสร็จแล้วเรียบร้อย ในใจของโรมมีหลากหลายความรู้สึกสะสมเอาไว้มาก เกินจะเอ่ยออกมา ความเสียใจที่ต้องส่งลูกชายไปด้วยการบังคับก็ไม่เชิงแบบนี้ ทำให้โรมนอนไม่หลับ ต้องคอยพึ่งแอลกอฮอล์อยู่ทุกคืน หลังส่งซองจุด้วยกระดาษหลายแผ่นถึงมือเจ้านาย ชาวีก็ได้ยินเพียงประโยคขอบคุณ และก่อนที่จะขอตัวไปทำงานต่อ วันนี้ในบริษัทบรรยากาศค่อนข้างอวนไปด้วยความกดดัน ความจริงจัง ประเมินได้จากแววตาของผู้บริหารและหัวหน้าแผนกหลายคน รวมถึงผู้ถือหุ้นปลายแถว เรียงมาจนถึงผู้ถือหุ้นใหญ่รองลงมาจากโรมพิธา ผู้มีสิทธิ์ได้นั่งรวมตัวกันในที่ประชุมครั้งนี้ หัวข้อการประชุมถูกกล่าวไปแล้ว หลังจากเปิดประชุมไปเพียงไม่กี่นาที การหารือเพื่อแต่งตั้งตำแหน่งประธานบริษัทใหม่ ได้รับความสนใจจากคนในบริษัทมากกว่าการแจกโบนัสประจำปี ผู้บริหารอาวุโสทั้งหลาย มากแล้วล้วนเห็นด้วยที่จะต้องโหวตเปลี่ยนประธานบริษัท หากแต่พอเอ่ยชื่อของโรมพิธาขึ้นมาว่าที่ประธานบริษัทคนใหม่ ก็รีบเปลี่ยนใจคัดค้านขึ้น เหตุผลถูกหยิบยกมาว่าไม่เหมาะสม และก็ยังขาดประสบการณ์ มีฝ่ายค้านย่อมมีฝ่ายเข้าข้าง ลูกน้องฝั่งของโรมรีบโพล่งออกมาในทันควัน ใครว่าคุณโรมขาดประสบการณ์ครับ เป็นแค่ที่ปรึกษาก็จริง แต่ทุกครั้งก็วางแผนพาบริษัทกวาดซื้อที่ดินได้เยอะแยะ ที่ไหนว่ายาก มีคุณโรมไปพูดไม่เกิน1วัน ตึกรามบ้านช่องละแวกนั้นก็ยอมขายให้ง่ายๆ ท่านประธานก็เคยกล่าวว่าตั้งแต่ก่อตั้งบริษัทมาก็ยังไม่มีใครทำได้เท่าคุณโรมพิธาเลยสักคน โรมพิธาเก่งนะใช่ แต่หลายคนก็ยังหวังอยากให้คนในสังกัดของตัวเองได้มีส่วนได้เสียบ้างสักหน่อย นั่นคือความคิดของผู้บริหารที่นั่งเงียบหลังจากได้ยินความเห็นจากฝั่งของโรม เอาละครับ พวกคุณยังมีเวลาตัดสินใจ ยังไงท่านประธานก็แบ่งสิทธิในการดูแลบริษัทให้คุณโรมเกินครึ่งไปแล้ว ตอนนี้พวกท่านคิดเอาเองเถอะครับ หากไม่ใช่คุณโรมพิธาป่านนี้ บริษัทจะเติบโตมากขึ้นขนาดนี้หรือเปล่า แม้ท่านประธานไม่มีทายาทก็จริง แต่ยังมีหลานสาวอยู่คนหนึ่งไม่ใช่หรอ เรื่องนี้ยังไงคนในครอบครัวก็ต้องมีสิทธิ์ก่อนคนอื่นสิ ชายวัยกลางคนมีชื่อว่าสินทศ มนุษย์ผู้นี้เป็นผู้อำนวยการตำแหน่งสูง แม้ไม่ค่อยมีเรื่องบาดหมางกันใหญ่โต แต่เรื่องยิบย่อยมากมายทำให้โรมพิธาหมายหัวเอาไว้แล้วว่าเขาจะไม่เป็นมิตรกับชายคนนี้อย่างแน่นอน ด้วยนิสัยที่ทะนงตนจนเกินไป และคำพูดที่คอยอวยแค่ฝ่ายตัวเองทำให้โรมไม่อยากจะเสียเวลากับคนประเภทนี้นัก โรมพิธานั่งฟังผู้บริหารพูดถกกันไปมาอยู่สักพัก พอถึงประโยคจากผู้ถือหุ้นใหญ่รองลงมาจากเขา พูดขึ้นมาเช่นนั้น สายตาคมก็เหลือบมองเสยขึ้น ลอดเลนแว่น จังหวะเดียวกันมุมปากก็ยกขึ้น คล้ายรอจังหวะนี้อยู่ก่อนแล้ว ที่พูดมาก็ไม่ผิดครับ ในงานแต่งตั้งประธานบริษัทคนใหม่ ทายาทของท่านประธานจะปรากฏตัวขึ้นอย่างแน่นอน โรมพูดทิ้งไว้ให้คนในห้องประชุมทำหน้าฮือฮากันยกชุด ร่างสูงกระชับเสื้อสูท ก่อนจะลุกออกจากห้องประชุม ที่เต็มไปด้วยเสียงพูดคุยกันเซ็งแซ่จากบรรดาผู้บริหารหลายเสียง เสียงเปิดปิดสวิตช์โคมไฟตั้งพื้นดังขึ้น สลับทุกๆ2 วิ แสงไฟสีส้มสลับขาว เปลี่ยนไปตามจังหวะควบคุมของเจ้าของห้อง ร่างของชายหนุ่มนั่งเอามือเท้าคาง ส่วนมืออีกข้างก็กดควบคุมสวิตช์ไฟไปอย่างไร้สติ เข้าอาทิตย์หนึ่งแล้วที่พัดยังคิดไม่ตกเรื่องของโรมพิธา หลายครั้งที่พัดได้ส่งข้อความนัดเจออีกฝ่าย และหลายครั้งก็ไร้การติดต่อกลับมา โรมพิธาเย็นชาจนพัดเริ่มกลัว แต่เงียบไปโดยที่ยังมีเรื่องคาใจกันอยู่อย่างนี้ พัดก็ไม่ยอมเหมือนกัน วันนี้เขาดื้อด้าน ส่งข้อความเหมือนเดิมไปหาโรมอีกครั้ง ที่ทำตัวเหมือนคนไม่มีสติอยู่ตอนนี้ ก็เพราะว่ารอคำตอบจากอีกฝ่ายตั้งแต่เช้า กระทั่งตอนนี้ก็ยังไร้วี่แววเสียงของโทรศัพท์ หรือข้อความเด้งเข้ามา โรมพิธาเดินถือแก้วเหล้ามาวางไว้บนโต๊ะทำงาน การแอบดื่มจนติดเป็นนิสัยของเขา ยากเกินจะแก้ตัวได้ แม้ว่าแม่บ้านจะห้ามปรามแค่ไหน พอเจอใบหน้าคร่ำเครียดของเจ้านาย เธอก็ไม่กล้าเอ่ยอะไรให้ต้องเครียดกันไปใหญ่โต สายตาคมจ้องมองรูปภาพหนึ่งใบจากซองเอกสารที่ถูกเก็บเอาไว้ในลิ้นชัก รูปถ่ายใบนั้นทำให้แววตาของโรมปรากฏความวูบไหวมากโข ใบหน้าของคนในรูปทำให้มือหนาอดไม่ได้ที่จะลูบมันอย่างกับกระดาษตรงหน้า เป็นคนคนนั้นจริงๆ เรื่องราวที่เกิดขึ้นทำให้โรมสบถเสียงหัวเราะ แม้ว่ามันจะไม่ใช่เรื่องที่ตลก แต่คิดแล้วมันก็น่าขำ ตรงที่โรมได้สืบหาว่าลูกชายคนโตของท่านประธานคือใคร สืบกันมานาน ผิดหวังไปก็มาก1 ปีมานี้มีผู้ชายอยู่คนหนึ่งทำให้โรมต้องตามสืบไม่เคยห่าง เพราะว่าหลักฐานและเหตุการณ์หลายอย่างทำให้พวกเขามั่นใจแล้วว่าปฏิพัฒน์นั่นคือพี่ชายของพี่ภูจริงๆ แต่โชคชะตากลับเล่นตลก การพิสูจน์ DNA ทำให้โรมมืดแปดด้าน เมื่อผลออกมาไม่เป็นอย่างที่คิดเอาไว้ ยิ่งไปกว่านั้นไม่ทันที่จะไปถามเอาความจริงจากท่านประธาน อาการบาดเจ็บของเขาก็กำเริบ จนต้องเข้าโรงพยาบาลกระทันหัน และไม่คิดจริงๆว่าโรมพิธาจะลืมช่วงเวลาอันสำคัญอย่างอุบัติเหตุครั้งนั้นไป ปฏิพัฒน์ไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องใดๆกับเรื่องนี้ เพียงแต่เหตุการณ์ในวัยเด็กของพวกเขาสอดคล้องกันจนน่าประหลาดใจ แต่โรมกลับโล่งใจที่พัดไม่ได้เข้ามาข้องเกี่ยวกับเรื่องนี้อีก เพียงแต่อีกคนกลับทำให้โรมรู้สึกพิเศษด้วยอย่างไม่น่าเชื่อ เพียงในเวลาอันแสนสั้นแบบนั้นได้ คุณโรมไม่รู้หรอครับ ว่าครูพัดเขาลาออกจากโรงเรียนศิลปะเด็กนั่นแล้วอ่ะ แก้วแอลกอฮอล์สีอำพันกลิ่นเข้ม ถูกโรมยกขึ้นกระดกรวดเดียวจนหมด โรมยอมรับว่าในบางทีเขาทำนิสัยไม่ดีใส่พัดไปซะแล้ว เรื่องอีกฝ่ายได้ลาออกจากโรงเรียนสอนศิลปะของจิมมี่ ก็ยิ่งทำให้โรมรู้สึกว่าตัวเองมีความงี่เง่าอยู่ในตัวเหมือนกัน ชาวีบอกกับเขาว่าพัดทำเรื่องลาออกก่อน1 วันที่โรมจะบอกเลิกจ้างครูพัดไป คำพูดที่โรมเคยพูดกับพัดเมื่อก่อน มันแวบเข้ามาให้คิดได้ทบทวน งั้นถ้าคุณกลัวว่าผมจะเผลอใจไปกับจิมมี่แล้วก็ ผมจัดการให้ได้นะ เพื่อความสบายใจของคุณน่ะ แต่โรมก็ไม่คิดเลยว่าอีกฝ่ายจะกล้าทำเพื่อเขาขนาดนั้น เสียงโทรศัพท์ดังขึ้น ดวงตาคมประกายแวววาว เมื่อชื่อที่โทรเข้ามาเป็นคนที่เขากำลังคิดถึง ครับ โรมกดรับสายหลังจากที่เขาใจแข็งมาแล้วหลายครั้ง ทางด้านของพัดเองก็แทบจะร้องไห้ เมื่ออีกคนยอมรับสายเขาได้สักที นี่อาจจะเป็นสายสุดท้ายที่ผมจะโทรหาคุณ ถ้าคุณไม่รับอะนะ แต่พอคุณรับสายผมแบบนี้ก็เหมือนกำลังฝันอยู่เลยแฮะ พัดพูดขึ้นพร้อมกับเสียงหัวเราะ ทว่าแววตาของเขานั้นเศร้าลงอย่างเห็นได้ชัด ผมยุ่งอยู่น่ะ เห็นข้อความของคุณแล้ว โทษทีที่ยังไม่ได้ตอบอะไรกลับไป พัดตั้งใจฟังเสียงของอีกฝ่ายในสาย ยิ่งกว่าตอนเรียนวิชาคณิตเสียอีก ผมอยากเดทกับคุณ วันเสาร์นี้ที่ที่เราเจอกันครั้งแรก คุณยังไม่ต้องตอบตกลงก็ได้นะว่าจะไปหรือไม่ไป ผมจะไปรอคุณอยู่ที่นั่น จะรอคุณทั้งวัน รอจนกว่าจะเจอ หรือคุณจะมาในวินาทีสุดท้ายที่หอศิลป์จะปิดผมก็ยังจะรอคุณ เสียงพูดสายกับโรมนั่น เจือความสันเทาอยู่เล็กน้อย แม้ว่าพัดรู้สึกอยากร้องไห้ ทว่าน้ำตามันกลับไม่ไหลเลยสักหยด นี่คือความจริง บางทีเขายังสามารถอดทนต่อได้กับความรู้สึกแบบนี้ ปลายสายไม่พูดอะไร นอกจากเสียงหายใจดังๆลอดผ่านเข้ามา นี่คือสายสุดท้ายแล้วจริงๆนะ ผมไม่รบกวนคุณอีกแล้วล่ะ ตกลง ผมจะไปเดทกับคุณ โรมตอบตกลงพัดไปแล้ว แม้ตอนแรกเขาไม่คิดว่าจะได้เจอหน้าอีกฝ่ายแล้วก็ตาม ทว่าความรู้สึกผิดนั่นมันช่างทำให้โรมวางใจไปไม่ได้เลยจริงๆ คำว่าเดทของพัดนั่นแปลความหมายไปว่าอย่างไรโรมไม่แน่ใจนัก แต่นี่ก็ถือว่าพัดมีความอดทนมาก จนโรมใจอ่อนให้ก็ยอมรับได้ไม่หยอกเลย